สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบูทุกคนนะครับเนาะวันนี้พบกับเซียนแฮกอีกแล้วครับ วันนี้เซียนแฮกก็จะพาไปเลาะหากลปูนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าสิได้บ่เนาะครับ ทั้งลิ้นพันกันพี่น้อง <laughs> จะกี่เป่าไปใส่ ไปเบิ่งกันครับว่าสิได้บ่ได้นะครับเนาะไปเบิ่งกันครับ ก็พอแล้วนะครับเนาะสำหรับห้องปูนะครับเนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้ เสียมกันนัก เบิ่งครับพี่น้องห้องปู นี่ครับ ผมก็จะกล ลองไปนะครับ เออเออเออ โอ้เลิกแห้งพี่น้องเอ้ย เลิกแห้ง หวานก้นหนูป่ะเนี่ย ก้นหนูปูเจือ เห็นแล้วพี่น้องตัวใหญ่ปะ โอ้ งูบักเลิก วาบจืดมึงเอ้ยมึงดูพี่น้อง ตัวซ้ำนี่นะครับ ตัวครับ ครับ โอ้มีหอดห้อยหนูครับ โอ้ ไม่รู้พี่น้อง นี่ครับ โอ้ตัวนี้ต้องเมนเล็กน้อยครับ โอ้เป็นเมื่อยนะครับ นี่ครับก็ได้ ก็ประมาณนะครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องหากันต่อ นี่ครับ โอ้สองหูเลยพี่น้องเลยกัน ขุดกันยาวๆ เสียงดังแก๊กมาหนึ่งพี่น้อง ไอ้ถือกระดองครับ พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว มันคงมีขีนขึ้นมา โอ้หาง มันสิหนีบมือ <laughs> โอ้ พี่น้อง เดี๋ยว เอา เบิ่งกันต่อครับ โอ้ ห้อยหนูห้อยหนูเกียร์ เสียมงอพ่อเสียม หูยังแบบพี่น้อง มันหูปูครับมันก็ต้องหูใหญ่เถอะพี่น้อง มันบ่แมนกับแลนเนอะ เปิด เบิ่งแน่ชัดต้องครับพี่น้อง มันก็บ่กล้าจกหูใหญ่หูคักหูแน่โพด ขาด จกเข้าไปเอาเถือกนำเฮงในพี่น้องเอ้ย โอ้ บักง่ายเลยพี่น้อง โอ้ สมกับก้นยากเลยครับ โอ้พี่น้องได้หลายอยู่ครับ ตะกองอยากล่องก้นล่องเบิง ได้บ่
ได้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 
ได้ยังล่ะ
ได้ปูน้อย งูใหญ่แต่ว่าได้ปูน้อยครับ
โอ้ เป็นเศร้าหาภาพพี่น้องเลย
นี่ครับผม
เออ
นี่มาคน อันญี่ปุ่นกับเส้นแรกสองคนที่โตแล้วครับ
เพิ่นแล้ว ก้นปูครับ โอ้จะหาพอแต่ละหูก็ต้องพี่ จังซี่ครับเบิ่งพี่น้อง ต้องเปิดทางจังซี่ครับ นี่ครับ มันไปยุดน้ำไต ห้อย เฟี้ยงนะครับอยู่ไตเฟี้ยง ไปเบิ่งกันครับว่าผมจะได้อีกตัว เดี๋ยวผมก้นไปอีกเล็กน้อยก่อนครับ ครับได้หลายอยู่ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับการหาปูนานะครับเนาะเช่นไหนก็หาได้หลายอยู่ครับ หลายพอประมาณ ก็เมื่อยเนาะครับก็ได้ฝากมา มาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ หลาย พอประมาณครับพอได้ เอาไปจี้เอาไปป่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนแฮกทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปต่อไปเซียนแฮกก็ ไม่รู้ว่าเฮ็ดอีหยังต่อนะครับ เดี๋ยวเซียนแฮกคิดได้ก็อาจจะพาไปเฮ็ดเนาะครับเนาะหรือว่าคอมเมนต์ไปทางล่างก็ได้นะครับเนาะว่าจะให้เซียนแฮกเฮ็ดอีหยังนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ